ม็อบเมียนมาปลุกงดใช้สินค้าไทย ประท้วงตัดไฟฟ้าและน้ำมัน เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวได้รายงานถึงความเคลื่อนไหวบริเวณชายแดนไทยเมียนมาพื้นที่จังหวัดตากว่าหลังจากที่รัฐบาลไทยโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้หยุดส่งกระแสไฟฟ้า หรือการตัดไฟฟ้านั่นเองให้กับประเทศเมียนมาตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช.ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ทำให้มีประชาชนชาวเมียนมาเริ่มได้รับผลกระทบ จนทำให้มีกลุ่มประชาชนชาวเมียนมาและผู้ได้รับผลกระทบจากการตัดกระแสไฟฟ้าและการงดส่งน้ำมันดังกล่าว ได้รวมตัวกันบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 และแห่งที่ 2 ฝั่งเมียนมาสถานการณ์ล่าสุดการจัดการชุมนุมของประชาชนชาวเมียนมาเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเมียนมาประสานงานกับรัฐบาลไทยให้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการตัดไฟฟ้าและการงดส่งน้ำมัน โดยเวลา 10 นาฬิกานายอูตูหลงมินทุนอายุ 44 ปี และนายอูจอจออายุ 45 ปี แกนนำจัดชุมนุมเดินขบวนแสดงความคิดเห็นอย่างสันติขอให้ประชาชนในเมืองเมียวดี ได้ไปรวมตัวกันที่สวนสาธารณะเมียซันดี หมู่ 4 เมืองเมียวดี และเริ่มขบวนมุ่งหน้าไปทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 โดยมีเข้าร่วมชุมนุม 30-40 คนต่างตะโกนว่าจงปิดสะพานการค้าชายแดนไทยเมียนมา 1 และ 2 จงปิดท่าต่างๆผิดกฎหมายพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาจงอย่าใช้สินค้าของคนไทย ทั้งสถานการณ์การชุมนุมผ่านที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาเต็มไปด้วยความเรียบร้อยโดยมีนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากเจ้าหน้าที่จากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าร่วมสังเกตการณ์นี้ด้วย ซึ่งการชุมนุมของประชาชนชาวเมียนมาเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเมียนมาประสานงานกับรัฐบาลไทยเพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหาที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการการตัดไฟฟ้าและการงดส่งน้ำมันทั้งนี้ในป้ายข้อความที่นำมาเดินขบวนนั้นมีการเขียนข้อความเป็นภาษาเมียนมาว่ารณรงค์ประชาชนงดใช้สินค้านำเข้าจากของไทยโดยในขบวนประท้วงมีการถือธงเมียนมาและเดินมาตามถนนพร้อมมีการใช้เครื่องขยายเสียงไม่เห็นด้วยกับการใช้มาตรการตัดไฟตัดเน็ตของคนไทยซึ่งส่งผลกระทบให้คนทั่วไปไม่มีน้ำมันใช้มีการกักตุนน้ำมันทำให้ราคาแพงและผลกระทบกับโรงพยาบาลอย่างมาก